ปาดปาดปาดมาเบิ่งเด้ ผู้ใดมาเก็บเห็ดส่งให้เนี่ย พี่น้องค่ะ พี่ปานีนะคะ จากเมืองไทย โอ้ย อุดมสมบูรณ์บ่จะว่า
สดสดสดๆจากสวนนะคะ
สดๆจากสวน เป็นตาสะออนนำ อัน
แต่บ้านเฮา เฮาระยะขี้คร้าน
CEO คนสวยนะ ตอนนี้ธุรกิจภารกิจเอาไว้ก่อน ตอนนี้ลงลุยเก็บเห็ดอันหน้าศาลพระภูมิก่อน พี่น้องเอ้ย ศาลตายายก่อน
เนี่ย
นะ
ตายาย
โอ้ย นะ วัว
ก็สิได้ฆ่ากันกับตายายดูอยู่
เออ หาแต่งานให้เฮ็ดบ่ หันบ่ทัน
ได้มันสิแกงให้กูกินเพิ่นว่า บอกเอามาทีละดอกสองดอก หนูก็แกงแล้ว หนูก็โยนใส่แต่ตู้ช่องแข็งคนแล้วบัดนี้เพิ่นว่า เออ ปลานี่มึงสิแกงให้กูกินบ่ เบิ่งก่อน แต่กูขี้คร้านกูก็บ่แกง
อ่ะ ปกติฟังเด้อ คนบ้าอยู่กับตายายนะ มีการเถียงตายายนำเด้อ พี่น้องเอ้ย
ต่อรอง ต่อรอง
ต่อรอง
ต่อรองกับเจ้าที่ เจ้าที่ เจ้าที่อยู่บ้านเราเว้ากันได้
แม่นบ่
แม่น เอาอีหลีตะ เจ้าที่บ้านพี่ ลางเทื่อพี่อุกอังเรา พี่ก็มานั่งเว้าเล่นกับเรา
โอ้
เมียก็มานั่ง แล้วบอกกับไผ